มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละ ย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่ประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสัง ละพะเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง กสิกรปลูกพืชไว้หวังผล ปลูกถั่ว ย่อมได้ยนถั่วแท้ หว่านข้าวที่นาตนข้าวงอก จักผิดประเภทหนึ่งแม้หรือมี เปรียบบุคคลผู้ทำกรรมดี กุศลส่งบุญทวีเสวยสร้าง ทำชั่วอเวจีแหล่งรับรองนา รู้อย่างนี้แล้วไซคิดสร้างทางกุศล รักตัวกลัวกรรมก็อย่าทำชั่ว จะหมองมัวหม่นไหม้ไปเมืองผี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีๆจะได้มีความสุขทุกคืนวัน รักตัวกลัวกรรมจงทำดี จะไม่มีความทุกข์แสนสุขสันต์ จงเลือกทำกรรมดีทุกคืนวัน จุดหมายมั่นลุสวรรค์วิมานทอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระบาลี ที่หลวงตาได้หยิบยกขึ้นเป็นนิเขปบท เบื้องต้น เป็น พระพุทธพจน์เป็นพุทธภาษิต คำสอนคำตรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ ตรัส ไว้เกี่ยวกับกรรม กรรมคือการกระทำของคนเรา แต่ละท่านแต่ละคน กรรมนี่เป็นคำกลางๆอะไรเรียกว่ากรรม ก็คือเจตนาที่เราทำลงไป ไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรากระทำลงไปทางกายทางวาจาและใจด้วยความเจตนาด้วยความตั้งใจ เรียกว่ากรรม กรรมเป็นคำกลางๆถ้ากุศลกรรมก็เป็นกรรมดี ถ้าอกุศลกรรมก็เป็นกรรมชั่ว กรรมดีคือการกระทำด้วยเจตนาดีทางกายทางวาจาและใจ กรรมชั่วก็คือเจตนา ที่เราทำทางกายวาจาและใจที่มันไม่ดีมันชั่ว นะมันผิดจากทำนองคลองธรรม กรรมตัวนี้แหละ เป็นตัวที่นำเราให้มาเกิด ในภพในภูมิต่างๆอย่างเราท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เพราะว่ากรรมดีส่งผลให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ กรรมดีคืออะไรกรรมดีก็คือการที่เราเป็นผู้รักษาศีล อย่างน้อยที่สุดก็ศีลห้า ในอดีตชาติมาก่อน เราจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ แต่จะเป็นสัตว์ประเสริฐได้ก็เพราะอาศัยการฝึกการหัด มนุษย์แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันท่านทั้งหลาย ดังพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า กัมมังสัตเตวิภชติ ยะทิทังหีนปณีตตายะ กรรมคือการกระทำของแต่ละท่านแต่ละคน ย่อมจำแนก สัตว์ทั้งหลายให้แตกต่างกันให้เลวบ้างให้ประณีตบ้าง บางคนถึงเกิดมารูปสวย รูปหล่อ บางคนเกิดมาสวดทรงองค์เอวงดงามหุ่นดี ไม่ต้องไปตบไปแต่งอะไรทั้งสิ้น บางคนเกิดมาขี้ริ้วขี้เร บางคนเกิดมายากจนทุกข์ยากลำบาก บางคนเกิดมาร่ำรวยบางคนเกิดมามีสติมีปัญญาดี บางคนเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บมาก ตลอดชีวิตเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดเข้าโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำเป็น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหลายโรคด้วยกัน เคยถามท่านผู้หนึ่ง บอกว่าท่านทำไมถึงไม่ไปฉีดวัคซีนล่ะตอนนี้โควิดกำลังระบาด โอ้ยหลวงตา ผมน่ะเป็นโรคหลายโรคด้วยกันเป็นทั้งหมด7โรค มันเยอะเหลือเกิน พอจะไปฉีดวัคซีนโรคนั้นก็กำเริบ พอจะไปฉีดวัคซีนโรคนั้นก็กำเริบก็ไม่มีโอกาสไปฉีดสักที ก็รอคอย ว่ามันจะสงบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องกรรมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ กรรมที่นำเรามาเกิดเนี่ยท่านเรียกว่าชนกกรรม ถ้าเรามาเกิดดีมาเกิดในครอบครัวดี พ่อแม่ดีปู่ย่าตายายดีสภาพแวดล้อมดีประเทศดี ดำเนินชีวิตด้วยความสุจริตเรียบร้อยเป็นไปด้วยดีนะเรียกว่ากุศลกรรม นำชีวิตเราให้มาเกิด ใน สภาพแวดล้อมที่ดีงามในครอบครัวในประเทศในสถานที่ต่างๆเรียกว่ากุศลกรรมนำพามา ถ้าอกุศลกรรม นำให้เราไปเกิดเราก็อาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นคนทุกข์ยากลำบาก นี่เรียกว่าชนกกรรม นำเราให้มาเกิด ไปเกิดในประเทศที่ทุกข์ยากลำบากโน่นไปเกิดในประเทศอูกันดานะที่ฆ่ากันเป็นผักเป็นปลา ที่ติดโควิดกันเยอะแยะนะ ตายกันเป็นเบื่อนะ หรือเกิดในประเทศอินเดียเกิดเป็นคนจันทาน บ้านคนจันทานนะอยู่ในรูอยู่ใต้ดินนะ ญาติโยมทั้งหลายขอทานก็มีเป็นจำนวนมากนะคืออกุศลกรรมนำให้ไปเกิด เป็นคนทุกข์ยากลำบากนี่ชนกกรรม เมื่อชนกกรรมนำเราให้มาเกิดแล้วนี่ ก็มีอุปถัมภกกรรม อุปถัมภกกรรมที่จะคอยอุปถัมภ์บำรุงเรา อุปถัมภกกรรมนี่คือ ถ้าเป็นกุศลกรรมก็จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ให้เรา ดำเนินชีวิตด้วยความสุข ไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค ใดๆเกิดขึ้น เรียกว่า ถนนสายชีวิตนี้โรย ด้วยดอกกุหลาบ เดินไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม นะพ่อแม่ก็ดีปู่ย่าตายายก็ดีครอบครัวดี ไม่มีการแยกทางไม่มีการอะไรกัน นะเรียกว่าเป็นกุศลกรรมที่เป็นอุปถัมภกรรมคอยอุปถัมภ์ค้ำชู นะเรียกว่าถึงจะโยนลงน้ำก็มีสิ่งมาคอยมาค้ำมาชูไว้จะโยนเข้าไฟก็มีสิ่งมาคอยป้องกันไว้ไม่ให้เดือดร้อน นะมีโควิดมาเนี่ยก็ไม่ลำบาก ไม่เดือดร้อนอะไร เรียกว่ามีเครื่องป้องกัน ได้ฉีดวัคซีนทันท่วงที อยากได้อะไรก็ได้นี่เรียกว่าอุปถัมภกกรรมในฝ่ายกุศล ในฝ่ายกุศลถึงตกยากลำบากมาก็มีคนคอยชุบเลี้ยง มีคนคอยซักเสื้อซักผ้าให้มีคนคอยหาอาหารหวานข้าวให้อยู่ให้กิน มีคนคอย อำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เรียกว่ากุศลกรรมที่เป็นอุปถัมภกกรรม ถ้าเป็นอกุศลกรรม มาอุปถัมภ์เราเนี่ยถึงเราจะเกิดในครอบครัวดีขนาดไหนครอบครัวก็จะแตกแยกพ่อแม่ตีกัน ปู่ย่าตายายไม่ถูกกันทรัพย์สมบัติถูกคดถูกโกงไปแหละเนี่ยเรียกว่าอุปถัมภกกรรมมันมาคอยอุปถัมภ์เรา นะในทางที่ไม่ดีแล้วมันให้ผลในทางที่ไม่ดี ทีนี้กรรมตัวที่สามที่คอยติดตามเรานี่ก็คืออุปีลกกรรม อุปีลกกรรมคือกรรมที่มาบีบมาคั้นให้เราได้รับความทุกข์ยากลำบาก แม้เราจะมีอุปถัมภกกรรมคอยสนับสนุนมันก็มีระยะเวลามันนะ ท่านทั้งหลายไม่ใช่ว่ามันจะอุปถัมภ์ตลอด พออุปถัมภกรรมกำลังจะมีความสุขความสบายในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วนี้ติดโควิด ติดโควิดแล้ว หรือไม่ยังไม่ติดโควิดไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนแพ้วัคซีนอย่างขนาดหนักปวดหัวตัวร้อน3วัน4วัน5วันบางคนเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ก็มี นี่เรียกว่าอุปีลกกรรม มันมาบีบมาคั้น หรือไม่ใช่ติดโควิดแค่เดินไปหน่อยหกล้ม หกล้ม เจ็บไข้แล้วนี่เปียบป่วยแล้วนี่อุปีลกกรรม นะอยู่ดีๆกินข้าวเข้าไปปวดท้องอุปีลกกรรมมันมาบีบมาคั้น มาบีบมาคั้นเรา หรือเราไม่ได้ ไปวุ่นวายอะไรกับเรื่องอะไรกับคนคนอื่น แต่ว่าไปซื้อข้าวซื้อของไปติดโควิดกับเขาอย่างนี้ ก็เรียกว่าอุปีลกกรรมมาบีบมาคั้นเรา กรรมอีกตัวหนึ่งก็คืออุปฆาตกรรม อุปฆาตกรรมเนี่ยกรรมมันมาตัดมารอนมาบั่นทอนเรา มาฆ่าชีวิตเราไปเลย เรียกว่ากำลังจะเรียนหนังสืออยู่ดีๆนะกำลังศึกษาเราเรียนขยันขันแข็งเป็นที่รักของพ่อของแม่ นะอุปฆาตกรรมก็มาตัดรอนเอาชีวิตไปเลยติดโควิดนะรักษาไม่หาย เชื้อโควิดลงปอดตายอย่างนี้ หรือว่ากำลังจะเจริญในหน้าที่การงานเป็นมะเร็งตายอย่างนี้ กำลังจะโด่งจะดังหรือกำลังโด่งดังอยู่แล้ว อายุก็ยังไม่มาก เป็นโรคหัวใจเฉียบพลันตายนะ เหมือนได้ข่าวทางโซเชียลบอกว่าพรศักดิ์ส่องแสงนี่นักร้องชื่อดังสาวจันกั้งโกบนี่ตายซะแล้ว ตายเมื่อคืนนี้เองนะ ข่าวช็อกวงการในโลกตาก็ได้ข่าวทางโซเชียลต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่า เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมแต่ก็น่าจะจริงเพราะว่าเห็นคนนั้นคนนี้ไปแสดงความไว้อาลัยเนี่ยคนดังเมื่อมีเกิดอุปฆาตกรรมเข้าไปตัดรอนฆ่าชีวิต ทำให้สิ้นชีวิตตายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายกรรมนี่มันคอยติดตามเราตลอดเพราะว่าเราทำกรรมทุกวัน ถ้าจะบอกว่าโควิดโรคโควิดสมัยนี้นี่ ที่เชื้อโรคที่เกิดขึ้นกับเรานี่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยติดตามเรา จะกล่าวได้หรือไม่ก็น่าจะกล่าวได้ เพราะว่ามันเหมือนเงาติดตามเราตลอด เราไม่อยากฉีดวัคซีนมันก็บังคับให้เราไปฉีด บางคนก็ไม่บางคนนี่มีกรรมมาขวางไว้ จะฉีดวัคซีนป้องกัน ก็ไม่อยากไปในที่สุดก็ป่วยเป็นโรคโควิดนะตายเสียนี่อุปฆาตกรรมมาตัดมารอน เพราะฉะนั้นโควิดโรคระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา ที่เกิดขึ้นกับเราชาวไทยหรือชาวโลกทุกวันนี้นี่ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยติดตามเราตลอด เราในชาติก่อนนี่ เราอาจจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนไหนไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็จะถูกโควิดจัดการถึงแก่ชีวิต คนไหนไปทรมานสัตว์ ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ถึงกับทำให้เขาสิ้นชีวิตตายนี่ ก็เรียกว่า ก็ติดเชื้อโรคติดเชื้อโรคแต่ก็รักษาหาย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เราควรที่จะพิจารณาใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาว่า ในการกระทำของเราแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันมีทั้งกรรมดีมีทั้งกรรมชั่ว อะไรที่ดีเราก็มีสติปัญญารีบทำทันทีอะไรไม่ดีก็งดเว้น งดเว้น ถ้าไม่อยากตกนรกหมกไหมก็อย่าทำกรรมชั่ว ถ้าอยากไปสวรรค์ก็จงทำคุณงามความดี เจ้ากรรมนายเวรคือโควิดก็จะได้ไม่ติดตามเราไปตลอดช่วงนี้กำลังมีการฉีดวัคซีนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะ นักเรียนนะลูกๆนักเรียนได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะวัคซีน ยี่ห้อดียี่ห้อดังนะของต่างประเทศบางคนก็ไม่อยากฉีดเอาฉีดเถอะฉีดเถอะเป็นการป้องกันไว้เพราะว่าการฉีดวัคซีนเวลาเป็นอะไรขึ้นมาแล้วนี่ หมอก็จะได้รีบรักษาให้ทันทีแล้วก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมากแต่ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนเจ็บไข้ได้ป่วยมาแล้วนี่ ขอโทษทีเถอะเจ้าหน้าที่หมอก็ไม่อยากดูแลสักเท่าไหร่ นะเพราะว่าไม่เชื่อฟังหมอไม่รู้จักป้องกันตัวเอง ก็จะดูแลอยู่แต่ว่าก็จะดูแลช้าหายช้าด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องรีบไปฉีดวัคซีน รีบไปฉีดวัคซีน รีบตัดสินใจอย่ากลัว คนเราไม่ได้กลัวการฉีดวัคซีนแต่ว่ากลัวตาย ยังไงยังไงเราก็เกิดมาเราก็ต้องตายทุกคนนั่นแหละแต่จะตายแบบไหนเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นตัดสินใจฉีดวัคซีนเจ้ากรรมนายเวรคือเจ้าโควิดนี้ก็จะได้ไม่ติดตามเราแล้วก็จะสามารถ ตัดเวรตัดกรรมเจ้าเวรในกรรมตัวนี้ไปได้ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลายได้เป็นคติสอนจิตสอนใจเตือนจิตเตือนใจของเราให้เราสำรวจการกระทำของเราทุกวันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความไม่ประมาทชีวิตของเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร